โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราก็สู่ช่องของ Mr.Kanun Gamer ด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะ ในวันนี้นะครับผมจะมาเออรีวิวโปรแกรมอีกหนึ่งตัวนะครับทุกคนจริงๆไม่แน่ใจผมว่ารีวิวโปรแกรมตัวนี้ไปหรือยังนะครับเพื่อนๆแต่วันนี้ผมจะมารีวิวซ้ำในเรื่องของการอัปเดตแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าไม่ได้เข้ามาใช้นานแล้วนะครับเพื่อนๆก็โปรแกรมที่เป็นโปรแกรมเปลี่ยนเสียงทั้งใน Discord และในเกม หรือว่าโปรแกรมต่างๆนะครับพูดง่ายๆคือมันสามารถเปลี่ยนเสียงของเพื่อนอะแม้กระทั่งเล่นในเกมเลยนะเออบางเกมที่สามารถเปลี่ยน driver ได้ครับคนมันสามารถเปลี่ยนได้นะครับก็โปรแกรมตัวนี้มีชื่อว่า imyfone Magic Mix นะครับหรือ Magic Mic นะครับทุกคนก็คะแนนรีวิวก็รีวิวห้านะครับแต่ไม่รู้ทำไมถึงเป็นห้าที่เป็นสี่ครึ่งเลย <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แล้วก็ตัวนี้จะมีให้โหลดทั้ง Android iOS แล้วก็ โอ เอส version นะครับที่เป็นของ Apple นะครับเพื่อนก็ผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับทุกคนก็ในส่วนของ Windows นะครับส่วนของเว็บไซต์แล้วผมจะทิ้งไว้ให้ลิงก์ด้านล่างนะครับเผื่อเพื่อนๆอยากไปลองนะครับทุกคนเดี๋ยวจะบอกครับว่าโปรแกรมตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับเพื่อนก็โอเคไม่รอช้าไปเริ่มเลยทุกคนก็หลังจากที่เพื่อนทำการดาวน์โหลดและติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับทุกคนผมจะบอกนะครับว่าในส่วนของโปรแกรมนะครับโอ้ขออนุญาตแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเอาเดสก์ท็อป <laughs> คือข้างหลังไอคอนเพียบเลยฮะเมื่อกี้โอเค อ่าในส่วนโปรแกรมครับ คือถ้าเพื่อนดาวน์โหลดมาแล้วอ่ะจริงๆโปรแกรมตัวนี้มันมีทั้งใช้ทั้งใช้ฟรีเลยหรือเสียตังค์นะทุกคนก็ต้องบอกว่าเสียตังค์ก็ไม่ได้แพงมากนะครับเพื่อนมันมีโปรแกรมของราคาอยู่นะครับทุกคนเนี่ยเขามีการรับประกันการคืนเงินด้วยครับเผื่อเพื่อนเผื่อเพื่อนไม่ชอบนะกดคำว่าซื้อเลยตรงนี้นะครับเพื่อนๆมันมีแบบเวอร์ชันถาวรด้วยนะใครที่ซื้อเวอร์ชันถาวรไปนี่ผมว่าคุ้มอยู่นะเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับเพื่อนๆแผนหนึ่งเดือนของผมหนึ่งร้อยเก้าสิบครับผมซื้อผมซื้อแผนหนึ่งเดือนมานะเออเพราะว่าผมซื้อมาใช้งานนะครับทุกคนไม่ได้ใช้คือผมไม่ได้คนที่ใช้ถี่นะเนาะแต่ว่าใครต้องการที่แบบโปรแกรมที่ใช้ระยะยาวคือผมมองว่าเก้าร้อยเก้าสิบในการซื้อครั้งเดียวแล้วก็เขาจะมีพวกอ่าเรียกว่า diffuser นะครับเพื่อนๆคอยมาอัปเดตเสียงให้เพื่อนๆตลอดเนี่ยเสียงใหม่ๆเข้ามาเนี่ยครับทุกคนในส่วนของเสียงของชุมชนตรงเนี้ยเออเพื่อนๆจะได้เสียงที่ใหม่ๆตลอดเสียงโกโจโกโจซาโตรุเนี่ยคือมันแจ่มมันแจ่มมากเลยนะเออเผื่อใครไปแกล้งเพื่อนนะ <laughs> เออโอเคถ้าใครที่ซื้อมาแล้วครับทุกคนก็อย่าลืมครับ login ให้เรียบร้อยนะเพื่อนก็อันนี้ผมจะเป็นอ่า Mr.Kanun Gamer นะครับทุกคนผมใช้เป็นส่วนของคูปองนะครับทุกคนสามสิบวันนะครับทุกคนเนี่ยครับก็เดี๋ยวมาดูในโปรแกรมนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเพื่อน อ่าในส่วนของขั้นตอนติดตั้งอะผมไม่ได้ลง detail ลึกเนาะผมคิดว่าทุกคนน่าจะติดตั้งไปแล้วนะเพื่อนก็ในส่วนของโปรแกรมครับอ่ะ ในส่วนโปรแกรมตรงกล่องเสียงครับทุกคนกล่องเสียงพูดง่ายๆคือก็คือเสียงนั่นแหละเออก็คือเปลี่ยนเสียงนั่นแหละเสียงในไมโครโฟนนะเพื่อนนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนพูดตอนเนี้ยมันอาจจะงงว่าเออแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเสียงเราเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆรอฟังเสียงดีนะครับผมจะกดคำว่าลูกน้องหรือ minion ครับแล้วผมจะฟังกดคำว่าได้ยินตัวเองผมก็จะเป็นเสียง minion โอ้ยแสบหูมากครับเมื่อกี้ <laughs> แสบหูมาก <coughs> เอาเป็นเสียงตัวอื่นดีกว่าครับเพื่อนๆอ่าเอาตัวนี้แล้วกันฮะเสียงต้นฉบับนะครับก็คือเสียงผมเองอะไรตอนนี้มันเสียงจะสะท้อนนะครับทุกคนอาจจะรำคาญนิดนึง อ่าทันจิโร่ครับ โอ้ ต้องดาวน์โหลด เอ ไอ นะครับทุกคนขออนุญาตปิดไปก่อนนะครับ อ่ะ ก็คือจริงๆอ่ะดาวน์โหลดได้เลยครับเพื่อนๆโหลด เอ ไอ ก็คือสามารถติดตั้งได้เลยแบบนี้เลยนะฮะทุกคนก็ดาวน์โหลดไม่นานมากเสียงบางเสียงมันต้องใช้ เอ ไอ ช่วยทุกคนพูดง่ายๆก็คือเดี๋ยวนี้ถ้าใครงงอาจจะเคยเห็นเนี่ยพวก เอ ไอ พวกเนี้ยเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าเสียง เอ ไอ พวกเนี้ยเออคือเป็นเสียงที่ใช้ เอ ไอ ในการช่วยเสียงมันจะเหมือนมากเลยนะเออแต่ผมไม่แนะนำไม่ใช้ในผิดทางนะครับทุกคนต้องบอกก่อนนะอ่ะผมเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันครับทุกคนจะได้ไม่ต้องรอนานอ่ะโอเคฮัลโหลครับอ่ะใช้โปรแกรมเปลี่ยนเสียงเห็นไหมฮะ เสียงก็จะเปลี่ยนไปและเป็นมินเนี่ยนสวัสดีครับ โอ้โหแทบระเบิดนะทุกคนเมื่อกี้ ผมคงไม่ต้องลง detail ลึกนะเออก็คือกดไปแล้วมันใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆส่วนใครงงว่าทำไมเอ้ยโหลดมาแล้วทำไมมันใช้ไม่ได้วะพี่กดที่การตั้งค่าตรงนี้ไปก่อนนะครับทุกคนแล้วผมแนะนำนะครับให้เพื่อนๆเลือกนะครับในส่วนของหูฟังของตัวเองกับไมโครโฟนตัวเองก่อนนะครับเลือกให้ถูกก่อนนะครับทุกคนและแนะนำให้กดเข้ามาลดเสียงรบกวนไปด้วยก็จะดีมากนะครับเพื่อนเพื่อเพื่อนๆคนไหนที่มีเสียงรบกวนโดยรอบนะครับเสียงรถยนต์เสียงเอ่อเสียงอะไรต่างๆที่เข้ามาโดยรอบเนี่ยก็สามารถกดเพิ่มลดได้นะครับทุกคนแต่ต้องบอกนะครับการเปิดเสียงลดลดเสียงรบกวนเนี่ยมันจะทำให้เสียงของเพื่อนๆอ่ะบางช่วงบางตอนอาจจะขาดหายไปได้นะเพราะงั้นถ้ามีความรู้สึกว่าอยู่ในห้องเงียบๆก็ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้นะครับเพื่อนโอเคการเพิ่มประสิทธิภาพการลดเสียงรบกวนก็สามารถเปิดได้ทุกคนก็นี่แล้วแต่เพื่อนๆนะครับเหมือนที่บอกไปครับคือถ้าเพื่อนๆเปิดไอ้ noise cancelling แล้วอ่ะมันจะมีโอกาสที่เสียงมันจะขาดได้เนาะอันนี้แล้วแต่ชอบแล้วกันนะครับตัวแรกครับทุกคนเลือกไมโครโฟนครับเพื่อนๆเปิดมาตรงนี้แล้วเจอไมโครโฟนตัวเองมีอยู่ตัวเดียวปกติทุกคนก็ได้เสียบไมค์ตัวเดียวก็เลือกไมค์ตัวเดียวนะครับทุกคนเนาะแล้วก็หูฟังครับในส่วนของการรับฟังครับก็เลือกหูฟังของเพื่อนๆที่รับฟังในตัวเดียวครับทุกคนหรือลำโพงนะใครที่ใช้ลำโพงหรือว่า sound card มันก็จะมีชื่อ sound card ขึ้นตรงนี้นะครับเพื่อนๆของผมเป็น SteelSeries Arctis Nova ไฟ เอ็กซ์ นะครับทุกคนอ่ะในส่วนทั่วไปตัวนี้ผมไม่ได้มีอะไรมากนะทุกคนก็เปิดตัวเปิดตัวเมื่อเริ่มต้นก็แค่โปรแกรมจะสตาร์ททันทีเมื่อเริ่มต้นถ้าไม่ชอบก็ปิดตรงนี้เอาไว้นะครับทุกคน ก็การผูกคีย์ครับการผูกคีย์เพื่อเปิดปิดไอ้ตรงด้านล่างเนี่ยไอ้ตรงไอ้เนี่ยไอ้ตรง shortcut เนี่ยครับทุกคนเผื่อใครต้องการแกล้งเพื่อนแบบโบ๊ะบะนะครับแบบไม่ต้องการแบบมาพับจอเพื่อมาเปิดตรงเนี้ยเออก็สามารถตั้งไว้ได้อย่างตอนนี้คือถ้ามาแบบเป็น default ของค่าของตัวแอปเองนะครับก็จะเป็นที่ตัวเองจะเป็น Control Alternate M ครับเพื่อนเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะเผื่อทุกคนงงนะครับอ่ะ แบบนี้ฮะ นี่คือผมไม่ได้กดเปิดนะครับทุกคนผมผมไม่ได้เอาเมาส์ลากไปตรงนี้ด้วยซ้ำนะผมกดเป็น short key shortcut บนคีย์บอร์ดครับทุกคนง่ายๆแค่นี้เองทุกควบคุมครับตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับทุกคนสามารถสแกนแล้วไปใช้ผ่านโปรแกรมอื่นๆได้นะครับเพื่อนก็เหมือนที่บอกไปครับซื้อครั้งเดียว เก้าร้อยเก้าสิบ ใช้ได้ทั้ง Android iOS Windows แล้วก็ โอ เอส นะโดนคือค่อนข้างคุ้มนะเออผมไปเลอะเทอะเละเทะนะฮะตอนนี้คือมันใช้คุ้มอ่ะมันมันมันรองรับหลายฟีเจอร์แล้วครับทุกคนโอเคโมเดล อาร์ โอ เอส ซี ครับในตอนนี้ผมคงไม่ลง detail ลึกละกันเพราะว่าเพื่อนๆมันก็คือโหมดเสียงเดียวกันนี่แหละเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนได้นะครับอ่ะทันจิโร่ผมมาแล้วหรือยังเดี๋ยวผมจะลองใช้ดูนะครับทุกคนนะครับมันก็จะมีการโหลดนิดนึงนะถ้าใช้เสียง เอ ไอ ทุกคนเสียง เอ ไอ ต้องบอกก่อนว่าเสียง เอ ไอ มันจะมีโอกาสเกิดความหน่วงหรือ delay ได้บ้างนะครับถ้าถ้าเพื่อนๆเนี่ยครับก็จะถามอนุญาตหรือเปล่าก่อนด้วยนะครับทุกคนก็กดอนุญาตไปครับก็จะเป็นการใช้เสียง เอ ไอ เข้ามาแล้วนะครับทุกคนเพราะว่า Windows เขาต้องการอ๋อเขาเรียกว่าต้องการใช้สิทธิ์แอดมินก่อนนะครับไม่งั้นเพื่อนๆไม่สามารถใช้ได้นะโอเคลองใช้ลองฟังกันดูครับโอเคครับอ่าเป็นไงบ้างฮัลโหลฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เห็นไหมฮะ
เห็นไหม
มันก็จะมี delay บ้างนะครับเพื่อนๆเป็นเรื่องปกติครับสำหรับเสียง เอ ไอ คือผมเจอจนผมชินแล้วล่ะเออเพราะงั้นนะครับทุกคนถ้าไม่อยากที่จะแบบ delay มากอันนี้คือพูดตรงๆนะก็ใช้เสียงที่มันไม่มีคำว่า เอ ไอ ก็ได้ครับหรือใครที่รู้สึกว่ามันไม่ได้ติดอะไรลองดูก็ได้ก็โหลดเสียง เอ ไอ มาทุกคนอันนี้แล้วแต่เน็ตแล้วแต่คอมด้วยนะคือบอกต้องบอกว่าคอมกับเน็ตผมอะเน็ตผมอะช่วงเนี้ยอ๋อไม่ได้แรงมากมายนะครับทุกคนแล้วคอมด้วยเนาะเพราะงั้นเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ delay เหมือนผมเนาะแล้วก็ความกว้างความยาวเสียงตัวนี้สามารถปรับได้นะครับทุกคนมันลด delay ลดหน่วงได้นะเออลองปรับดูกันดูนะครับคนว่าเฮ้ยพอพูดไปแล้วรู้สึกว่า millisec ของความ delay มันน้อยลงก็เปิดได้ก็เปิดนะครับทุกคนอ่ะตัวนี้เป็นส่วนของเปิดปิดหูฟังนะครับทุกคนระดับเสียง soundboard sound card นะครับแล้วก็ส่วนของไมโครโฟนเปิดปิดนะครับเพื่อนๆนี้ไม่มีอะไรนะฮะไปที่ส่วนของ soundboard ครับอันนี้ก็โปรแกรมวันนี้ผมจะลงลึกนิดนึงแล้วกันนะฮะเพราะว่ากะเอาให้คุ้มเลยทีเดียวไหนๆก็รีวิวโปรแกรมแล้วนานๆจะได้มารีวิวโปรแกรมปกติรีวิวแต่รีวิวแต่ gaming gear นะฮะช่วงนี้โอเคใครที่ใช้อ่า soundbar นะครับทุกคน soundbar แล้วเพื่อนๆจะเคยเห็นนะครับเป็นบาร์เหมือนกับดีเจอะไรอย่างเงี้ยเออเพื่อนๆสามารถกดเปิดได้นะเนี่ยอ่ะเสียงมาริโอครับเสียงแบทแมนก็คือจะเป็นเอฟเฟกต์อะพูดได้ง่ายอะ <laughs> คือพูดได้ง่ายอะมันเอาไว้กาวโดยเฉพาะเลยครับทุกคนเออเอาไว้แกล้งเพื่อนนะฮะเออแค่นั้นเองเอาไว้แกล้งเพื่อนนะเพื่อนๆจะงงว่าเฮ้ยเสียงอะไรแม่งเข้ามาใน Discord ว่าอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้วยครับว่า Discord ตั้งค่าตรงไหนนะครับเพื่อนก็เสียงแบบนี้ครับมีเยอะมากต้องบอกว่าถ้าเพื่อนๆซื้อไปแล้วผมมองว่าการซื้อมันคุ้มกว่านะเพราะว่ามันได้เสียงเยอะมากครับทุกคนแต่บางอันต้องไปโหลดเอาเองนะเออบางอันไม่ได้มาครับแต่ก็การกดหัวใจจะเป็น favorite หรือ favorite นะครับทุกคนก็คือเลือกเป็นเสียงโปรดเอาไว้แล้วก็สามารถเลือกที่รายการโปรดได้แบบนี้ก็กดเลยฮะโอ้โหจอห์นซีน่ามาเฉยเลยโอ้ในส่วนของสร้างเสียงครับตรงนี้ผมขอไม่ลง detail ลึกแล้วกันเพราะว่าจะต้องอัปโหลดเสียงตัวเองลงไปนะครับเพื่อนๆหรือว่าการสร้างเสียงเพื่อเอาไปแจกในชุมชนหรือว่าชุมชน community เนี่ยครับก็ต้องก็ต้องชุมชนนี่แหละเออพูดง่ายๆก็คือเพื่อนๆสร้างเสียงมาเพื่อมาแจกตรงนี้แหละนะครับทุกคนง่ายๆครับถ้าใครอยากลองเนี่ยสังกดโจซาโตรุผมคงไม่โหลดให้ผมคงไม่ได้โหลดแล้วมีเสียงพี่เบเฉยเลยฮะหรือพี่พี่เบเดี๋ยวพี่เบทำเองหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ <laughs> เอออันนี้ไม่รู้นะครับทุกคนเหมือนที่บอกครับเพื่อนๆมันมีให้ลองเยอะแยะเลยตัวละครอนิเมะนะครับผมไม่ได้ตามอนิเมะนานแล้วด้วยสิเออก็ลองดูแล้วกันครับทุกคนอุ้ยมีสุคุนะด้วยเออลองดูได้กันนะครับเพื่อนๆในส่วนของโปรแกรมก็ไม่มีอะไรมากมายครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูในส่วนของ Discord นะครับว่าถ้าเพื่อนดาวน์โหลดโปรแกรมมาแล้วเอ้ยแล้วทำไมเสียง Discord มันไม่เปลี่ยนอ่ะเดี๋ยวพาดู Discord ครับ ในส่วนของ Discord นะครับเพื่อนๆให้เพื่อนนะครับมากดที่ฟันเฟืองตัวนี้ครับตั้งค่าผู้ใช้หนึ่งครั้งนะครับเพื่อนแล้วก็กดไปที่คำว่าเสียงและวิดีโอตรงนี้นะครับทุกคนเอาจริงแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้สิ่งสิ่งสำคัญเลยนะที่จะให้ออกก็คืออ่าถ้าใครที่ต้องการเล่นไอ้ soundbar เมื่อกี้ใช่ไหมที่ผมกดขึ้นมาตรงเนี้ยไอ้ตรง soundbar soundboard เนี่ยต้องการให้เสียงเอฟเฟกต์มันขึ้นเนี่ยก็ก็เปิดตรงนี้เอาไว้นะ speaker เนี่ยเออไอ้ตรงอุปกรณ์ส่งข้อมูลเนี่ย speaker เนี่ยครับทุกคนกดเอาไว้นะฮะเออแต่ว่าผมไม่ผมยังไม่เปิดนะเดี๋ยวมันแกล้งเพื่อนเกินไปนะครับผมจะใช้แต่ไมค์พอนะทุกคนอ่าไมโครโฟนนะครับผมจะใช้เจ้าตัวของไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมว่ามันสลับกันหรือเปล่าวะเนี่ยเออมันจะสลับกันนะฮะเออมันจะมีอ่าอุปกรณ์รับข้อมูลก็คือหูฟังแล้วก็อุปกรณ์ส่งข้อมูลก็คือไมโครโฟนของเรานะครับทุกคนเออแค่นั้นเองอุปกรณ์ส่งข้อมูลนะครับทุกคนถ้าต้องการจะเปิดใช้โปรแกรมก็อย่าลืมครับดูคำว่า Magic Mic Visual Audio ครับก็คือโปรแกรมนี้แหละเออแล้วก็อุปกรณ์รับข้อมูลครับก็ Magic Mic เหมือนกันครับเออคงคงไม่มีใครอยากฟังเสียงตัวเองมั้งผมคิดว่ามันน่าจะสะท้อนเข้าตัวเองอ่ะเออแต่ว่าเวลาที่แกล้งเพื่อนนะครับทุกคนก็กดไปที่อุปกรณ์ส่งข้อมูลตัวนี้นะครับแล้วก็ขึ้นกดที่คำว่า Magic Mic Visual Audio ครับ ถ้ามันไม่ทำงานนะ แต่ถ้ามันทำงานอยู่แล้วบนอ่าบนเขาเรียกว่าอะไร บนโปรแกรมของเราเองอะ default โปรแกรมของผมมันเป็น headphone หรือว่าหูฟัง SteelSeries Nova ไฟ X ใช่ไหมเออ ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรเขานะ เออ เผื่อใครแบบเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนกลับไม่เป็น ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะครับ แล้วหลังจากเปลี่ยนแล้วเพื่อนๆก็ลองฟังเสียงดูครับ อ่า ว่าเสียงมันเปลี่ยนตามโปรแกรมที่เราตั้งไว้หรือเปล่า แค่นั้นเองครับไม่ง่ายทุกคน เปลี่ยนแค่ สองตัวเนี้ยเออ อุปกรณ์ส่งข้อมูลกับอุปกรณ์รับข้อมูลครับ แล้วก็ไม่ต้องทำการเซฟอะไรนะ กดปิดไปเลยครับทุกคน ไม่มีอะไรมาก ตรงนี้ก็จะเป็นความไว input ถ้าเผื่อเพื่อนๆไม่ได้กดตั้งเป็นตัวจับเสียงอัตโนมัติเนาะ ถ้าใครที่เป็นแบบอ่าขี้กดขี้กดปุ่มอ่ะ เออ ก็มากดตัวนี้เอาไว้นะครับเพื่อนๆ เออ แล้วก็ถ้าใครต้องการเลื่อนมันกดปุ่มจากเมื่อก่อนใครที่เล่นอ่า ที เอส นะครับ จะกดเป็นตัว T เนาะ เออ ก็สามารถกดตัวนี้ได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนสำหรับโปรแกรมของอ่า Magic Mic นะครับ เป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างที่จะผมมองว่าซื้อครั้งเดียวคุ้มนะ ซื้อครั้งเดียวคุ้มมากครับทุกคน ใครที่เอาไว้ใช้เป็นอวตารเอาไว้พูดเอาฮาเนี่ย เออ ก็ลองดูแล้วกันนะทุกคน วันนี้ก็รีวิวกันตรงๆครับเพื่อน มีปัญหาติดขัดตรงไหนสามารถอ่าทิ้งคำถามไว้ได้นะครับ ในส่วนคำถามอื่นก็สามารถทิ้งได้ทุกคน วันนี้ผมอ่าลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ทุกคน สวัสดี